เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยครับ เอาใจสายทุเรียนกาดเมืองใหม่ดังไกลครับ ฮอตฮิตกินทั้งวันทั้งคืน ต่างชาติต้องบินตรงมาชิมทุเรียนครับ ร้านผลไม้ย่านกาดเมืองใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ เต็มไปด้วยความคึกคักประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยทั้งชาวไทยชาวต่างชาติปากันมาเลือกซื้อทุเรียนครับตลอดทั้งวัน แต่ละร้านก็จะมีการคัดทุเรียนมาให้ได้เลือกตามความชอบ มีตึงแบบแกะขายเป็นพู ราคาขายเริ่มต้นที่พูละ แปดสิบ บาท และก็ขายเป็นลูกพร้อมบริการปอกทุเรียน จัดโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งรับประทานกันอย่างสบายใจครับนางณัฐพัฒน์จีรจิตเจ้าของร้านเจ๊ป้อมทุเรียนเหล็กบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของทุเรียนจากจังหวัดระยองจันทบุรีและก็ตราด แต่ละวันก็จะมีลูกค้ามาเลือกซื้อแน่นร้าน มีตึงคนไทยคนต่างชาติมาจากหลากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีไต้หวันฮ่องกงอังกฤษนักท่องเที่ยวบางคนตั้งใจเดินทาง มาเนี่ยเพื่อมากินทุเรียนที่ร้านโดยเฉพาะมีดึงมากันเป็นทริปแล้วก็ส่วนตัวเพราะว่าเคยกินกันมาก่อนเพราะได้รับการบอกต่อที่ลูกค้าต่างชาติติดอกติดใจเพราะร้านค้าเนี่ยคัดสรรทุเรียนคุณภาพเนื้อเกรด เอ ลูกไหนแกะแล้วคุณภาพบดีก็จะเปลี่ยนให้เลยและทางร้านก็มีบริการปอกให้พร้อมรับประทานพร้อมโต๊ะนั่งและก็น้ำดื่มฟรีที่สำคัญเนี่ยก็คือราคาขายเต้ากันตึงคนไทยคนต่างชาติยังให้ตาต่างชาติเนี่ยประทับใจปิ๊กมาซื้อซ้ำครับ สำหรับทุเรียนที่ได้รับความนิยมก็คือหมอนทองเนื้อเยอะเนื้อแน่นรสชาติดีราคาตอนนี้มีตั้งแต่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยซาวไปจนถึงสองร้อยกว่าบาทรองลงมาก็จะเป็นก้านยาวชะนีแล้วก็พวงมณีนอกจากคุณภาพและก็การดูแลลูกค้าแล้วครับทางร้านก็ยังมีการเพิ่มเวลาขายเป็นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลยครับเพื่ออำนวยความสะดวกกับลูกค้าเพราะทราบว่าลูกค้าแต่ละคนก็มีเวลาบ่เหมือนกันเคยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาตอนดึกดื่นแต่ก็ต้องมาเจอร้านปิดก็เลยบ่อยากให้ลูกค้าที่ตั้งใจมากินทุเรียนที่ร้านเนี่ยต้องเกิดความผิดหวังนั่นเองครับ